หมักเนื้อไก่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใส่อะไรลงไปแล้วมั่งเนี่ย
มีซีอิ๊วขาวน้ำตาล
<laughs> พี่แตม สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ผมมาเกาะ เกาะอยู่หลังร้านเกาะอยู่หลังตู้ร้านพี่แตน ตามสัญญาฮะพี่แตนเขาเปิด สาขาสองข้าวแกงพี่แตนสาขาสองนั่งกินได้ แล้วก็สำคัญวันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรกนะฮะราดข้าวสิบเก้าบาท ใครที่มาวันนี้นะราดข้าวหนึ่งอย่างสิบเก้าบาทครับ มาดูบรรยากาศในร้าน มาวันแรกก็มีออเดอร์เข้ามาเลยครับ มีออเดอร์เข้ามาเลย <laughs> ยี่สิบกล่อง อ่ะแต่ว่า ตามธรรมชาติของ ช่องโดโด้พาเที่ยวนะเดี๋ยวพาไปหาพี่แตนกัน พาไปหาพี่แตนในครัวข้างหลังเนี่ยว่ามีเมนูอะไร มาบอกมา ทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ไปครับไปไปดูพี่แตน นี่ครับอันนี้พี่ตูนหมักหมักเนื้อไก่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใส่อะไรลงไปแล้วมั่งเนี่ย
มีซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ซอสหอยแค่นั้น
อ่า อ๋อ อันนี้เราเตรียมเอาไว้ไปผัดผักผัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผัดขิง
ผัดขิง
ใช่
หมักหมักก่อน เตรียมผัดขิงครับ นี่ฮะที่พี่ตูนหมักไก่ไว้นานแล้วเนี่ยพี่แตนมาเตรียมผัดขิง ก็มีขิง เห็ดหูหนูขาดไม่ได้ มะเขือมะเขือแพงไหมพี่แตน
ไม่แพงสามสิบ
อ๋อผักเริ่มลงเนาะแต่อันนี้ก็ก็โอเคหน่อยเพราะว่าเป็นไก่
จ้ะ
เป็นเมนูไก่
อ่า
แต่ก็เมนูร้านข้าวแกงขาดไม่ได้อีกแหละผัดขิง
นะ
ลูกค้าชอบ ตอนนี้กินขิงได้สมุนไพรด้วยฮะ อ่ะราดข้าวสิบเก้าบาท วันเปิดร้านพี่แตนสาขาสองครับ เมนูผัดขิงนะครับ กระเทียมลง ไก่ที่หมักไว้ หอมใหญ่ <laughs> เดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยววันหลังพาครูตั๊กมาชิม
อ่า มันมีสีสัน ต้องเรียนออนไลน์เนาะ
ใช่ แรงไม่ทั่ว ไฟไปแรงจุดเดียว
อืมสอง เราก็มีความคู่ใจด้วย
อ่า <laughs> ซอสคู่ใจ
ใจแพงด้วยแบบนี้
อืม ซอสคู่ใจพี่แตนซอสผัด เพิ่มสีสัน ซีอิ๊วดำ ผัดขิงครับหอมหอม
ตะหลิวยาวดีจังเลย
<laughs> ในแต่ละคลิปที่พี่แตนบ่นแต่เรื่องตะหลิวเนี่ยอุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ไม่คุ้นเคยฮะ
ซื้อเองแต่ว่า ว่าอะไรนะ ยังใหม่อยู่
อุปกรณ์มันยังใหม่อยู่ เปิดสาขาสองก็อย่างนี้แหละครับวันนี้วันแรกเลยนะฮะ ขึ้นช่าย เพิ่มความหอมครับ
เพราะพี่แตนมาตอนนี้ทานไม่เสร็จเลย
<laughs>
เสร็จหรือว่า
พี่แตม ต่อสู้กับปลาใหญ่อยู่ตอนนี้ <laughs> ดูเปล่าปลาใหญ่นอนหลับสนิทแล้วมั้ง
โอ้โหตีสองอ่ะ
ตีสองไม่นอนหลานพี่แตนฮะน้องปลาใหญ่
ก็เลยแน่แหละมันก็เหมือนมามาให้เรา ก็ต้องระวัง
มาดูบรรยากาศครัวของ สาขาสอง ร้าน ข้าวแกงพี่แตน เวอร์ชั่นนั่งได้ฮะ วันนี้วันแรก ราดข้าว สิบเก้า บาท เสร็จแล้วไปสู่หน้าร้านครับ
ตรงนี้ที่มันแคบๆไม่เหมือนที่ร้านนะครับ
เมนูผัดขิงครับผัดขิง อันนี้เท่าไหร่ฮะสี่สิบบาท
ครับ
อืม อ้าวแนะนำร้านตัวเองผู้ผู้จัดการร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยร้านอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ตรงเส้นสนามหลวงสองครับถ้าเข้าทางสายสี่ก็จะอยู่เข้าปากซอยกระทุ่มล้มสิบแปด เข้าสิบแปดขับตรงมาเรื่อยๆครับอยู่กลางซอยตรงข้ามจะเป็นบ้านเอื้ออาทร
ครับ อ๋อ
ครับแล้วจะเจอร้านร้านอยู่ติดริมถนน
อ่า สบายสบายนะนั่งทานได้นะวันนี้นะ
ครับทานได้ครับ